เครื่องบินกองทัพรับแรงงานไทยลอตใหญ่ 136 คนถึงไทยแล้ว เครื่องบินกองทัพอากาศไทยรับแรงงานไทยล็อตใหญ่กลับถึงประเทศแล้ว 136 คนเตรียมวางแผนบินรอบ 3 วันที่ 20 ตุลาคมนี้ใช้เส้นทางเดิม เมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 19 ตุลาคม 66 ที่ท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 ดอนเมืองกรุงเทพมหานครผู้สื่อข่าวรายงานว่าแรงงานไทยจำนวน 136 คนแบ่งเป็นชาย 132 คนและหญิง 4 คนได้เดินทางกลับมาประเทศไทยเรียบร้อย โดยเครื่องบิน Airbus A340500 เที่ยวบิน 220 เที่ยวบินที่ 2 จากประเทศอิสราเอลใช้เวลาการบิน 13 ชั่วโมง โดยมีพลอากาศโทชัยนาทผลกิจรองเสนาธิการทหารอากาศเป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารอากาศ พบทอ.ให้การต้อนรับซึ่งผลการปฏิบัติภารกิจเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามที่กองทัพอากาศวางแผนไว้ โดยก่อนการเดินทางกลับประเทศไทยนั้นได้มีการตรวจร่างกายเพื่อตรวจสอบความพร้อมบินของผู้โดยสารโดยทีมแพทย์ทหารอากาศและการตรวจความปลอดภัยก่อนขึ้นเครื่องบินโดยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบนอากาศยานและมีลูกเรือดูแลอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางการบินเมื่อเดินทางถึงสนามบินดอนเมืองผู้โดยสารจะผ่านกระบวนการตรวจร่างกายการตรวจคนเข้าเมืองการตรวจสอบสิทธิ์ก่อนเดินทางไปสถาบันบำราศนราดูรต่อไป สำหรับการอพยพแรงงานในเที่ยวบินที่ 3 ทางกองทัพอากาศได้วางแผนนำเครื่องบิน Airbus A340500 จำนวน 1 เครื่องปฏิบัติภารกิจอีกครั้งในวันที่ 21 ตุลาคม 66 ออกเดินทางในเวลา 9 นาฬิกาโดยใช้เส้นทางบินเดิม